โหวตเลือกนายกวันนั้นท่านประธานครับ หลายคนคิดว่าผมได้หลายกิโล แม่ท่านประธาน ศักดิ์ศรีของความเป็นผู้แทน มันซื้อขายกันได้ด้วยเหรอครับ ถึงแม้มันมีจริงครับผมก็ไม่ต้องการหรอกครับ แต่สิ่งที่ผมต้องการท่านประธานครับนี่ครับ ผมต้องการให้ท่านนายกรัฐมนตรี ช่วยทำน้ำประปาของพี่น้องประชาชนให้สะอาดเหมือนน้ำในห้องน้ำสภาแห่งนี้ท่านประธาน วันนี้ ผมขออนุญาตท่านประธานวางบิน ใบแจ้งหนี้ฉบับแรกท่านประธาน
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยถ้าอยากได้ของที่อยู่สูงยังไงจะขอลองดูสักที รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไร รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหนใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้ หรอก แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดี สักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจาก ฉันตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน แม้ต้อยต่ำแต่ยังมีหัวใจ แม้ต้องเจ็บแต่มันก็คุ้มก็สุขใจ ไม่ผิดใช่ไหม ที่ฉันไม่เจียมตัว เมื่อคำว่ารักมันสั่งให้ฉันทำตามหัวใจ ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดี สักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่ส สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงก็ลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจาก ฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน ตกหลุมรักจริงๆรักเธอจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน